สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส
รถใส่บ่หมด
ลำเพลิน Official ครับ
จักปีกจักเป็นลูกเครื่องบินทั้งหยังมาเต็มรถอะ
อ้าอีน้องหลา
สองอ่ามอเตอร์ไซค์คันหนึ่งกับมอเตอร์ไซค์นี่จ้ะสามคัน
สวัสดีครับผม แม่สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มอเตอร์ไซค์ต้องสามคัน
สวัสดีครับ
มาเหมา
เอาบรรยากาศก็ดีเลยอะ
อากาศดี
อากาศดีมาก
บ่มีแดด
เรือหัวมันนะ เลือกเลย
บาส
มันร้อนแห้ง
เอานี่ไม่
สวัสดีจ้า มาสมัครมามาออดิชั่นบ่จ้า เพิ่นอัดเต็มเลยเด้อจ้าเพิ่นเต็มแล้วเพราะว่า
อันแล้วอันแล้ว
อุ๋งอิ๋งผู้เดียวก็พอแล้วจ้าเพราะว่า เต็มแล้วจ้า
อันนี้แม่นยังสิเนี่ย
หึ
ว่ามันอุ๋งอิ๋งบ่เนี่ย
บ่
อิหยังสัตว์
อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งบ่ผู้งามปานนี้ อุ๋งอิ๋งบ่ผู้งามแน่นี่เด้
บ่
เออนี่มันเรางามโพด
อุ๋งอิ๋งเป็นทางใดเป็น
สวัสดีครับ
งามบ่อาบ
งามบ่อาบดิ
แม่ เขาก็ห้องอีกคุณล่ะ
ขาวแขกแต่ว่าเพิ่นขาวได้เด่น
ขาวตัว ขาวคนละสีกับแม่เลยแบบสีคนละฟัง
เขาขึ้นมาข้างคุณจ้ะ
เครื่องอ่ะ
เลย
ผู้คนผู้คนบ่ให้ถึงแดดเลยคนบ่ค่อยถึง
เออ
นี่แห้งขาวนี่ขาวไปหมด
<laughs> ขาวเบิด
ว่าป๋าว่าแม่
มันเป็นความสุขของเราเออ
โอ้ย
เออ
เราเป็นนางซัน
หาคือเก่าหันหลัง
เอาก่อนเอาก่อน
คัน คันเราบ่ได้อันอันว่าให้ผู้อื่นแล้วกินข้าวบ่แซ่
เอาเอา เอา
ลาสิไปเบิ่งรถแห่
บ
เอาไปเบิ่งรถแห่จังได
ฮะนี่เด้รถแห่
เดี๋ยวนี่ได้รถแห่
ลาสิไปลองรถ
ฮะ
ไปเบิ่งซื้อๆเด้อหามเต้นเด้อ
อุ๋งอิงเดินมานี่หน่อยลูกเป็นไรเนี่ย
หามเต้นเด้อ
อะไรไปใส่
ตาผมบอก
ผมบ่ออก
สเปรย์จะเป็นลูกของลูกมันฟูขึ้นมาเนี่ย
มันสเปรย์เด้สเปรย์
สเปรย์มันสเปรย์ แค่ยาสระผมติ
ว่ามันสเปรย์อันนี้
เอาแจ้
หนัง
ที่หลานเนี่ยที่หลานเนี่ยล่านวดนั่นเนี่ยล่านวด
ไล่ไล่ เย้ไล่เย้ไล่เพิ่นว่า
แล้วก็
ใส่หัวอย่าอย่าใส่นะ
เพิ่นว่าเย้ไล่เย้ไล่เพิ่นว่า
เป็นอ่ะ
เราจีว่าบายเลยนะนะ
เวลานวดให้นวดเฉพาะปลายผมอย่าไปนวดใส่ เป็นนั่นนั่นเป็นนั่น
เกาไว้เกาไว้เกาไปก็มาเลือดออกอยู่บัดนี้
โอ้ยอย่าไปหาเกา
หามไปเกาเด้อ
เราจะทำมันจะทำให้หนังหัวเราอักเสบ
ล่นกับปล่อยมันเลย
ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเลยครับเฝ้าเข้ามา
เนี่ยอย่าง แม่เบียร์น่ะแกไม่อาบน้ำมาสามอาทิตย์แกอยู่
เออแกยังไม่
ไว้
ได้สบายเลย
จังอยู่ได้สบายเลย
แต่ว่าอันดับแรกต้องแต่งหน้าก่อนอาบไม่อาบนั่น
เออ น้ำไม่อาบสามอาทิตย์อยู่ได้นี่เห็นไหมนี่
มันมีร่มนิ้วอีก
ใช่ไม่อาบเลยอ่ะอาบแล้วมันเหนียว
ไม่ไล่ มือนี่นา
อาบแล้วรู้สึกว่ามันไม่
แคลนี่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
คุ้มไหม
ต้องสัมผัสก่อน
แคลนี่ แคลนี่เดือน
หนาไม่อีก
ตา
หนึ่งแปลง
นานนะ
มันแพ้กุ้งหรอมันก็ตาแดงแท้
เธอหนึ่ง แคล
แม่เบาๆ
เดี๋ยว
ตา
เดี๋ยว
แม่เบาๆ
แพ้กุ้งตีแล้วไหนก่อนมาขึ้นไปกินกุ้งมากดิ
อุ้งอิงแคลนี่แปลงเธอหนึ่งเดือนหนึ่ง
ไม่ฮะมีเวทีอยู่
เออ
เออ
มันเนี่ยมันมีเวทีอยู่
เดี๋ยวที่อยู่มันไม่แรง
เขาจะไป เขาจะมาแสดงนิ้วแหละนี่น่ะ
จอด
เขามี
สวดได้
ไอเอ็มวีกับ
เพลงอะไรล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจองหน่อยนะน้ำตาควยดอนสองคน
ดูอ่ะน้องออกมา
มาเด้อพี่น้องครับ
น้ำตาควยดอน
น้ำตาก้อยดอนเลย
มันต้องใส่กล้วยสองตัวแหม
เอา
เออ
เอา
ตั้งได้อยู่วะ
ขอบคุณทุกใจครับพี่น้อง
เดี๋ยวปิดที่สามห้องก็จะเริ่มสามตอนนี้มันสามโมงกว่าแล้วตอนนี้มันเริ่มจากโมง
ไปใส่
มันมันนะลูกวันนี้
โอ้ย
แต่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 ปันปันอ่า
ว่าว่าว่ากินแกงว่าสองเชียวสั่น
ช่องไหนแน่นี่ช่องไหนแน่นี่
ถ้าอยู่เพื่อนเราใส่เพราะว่ารถหกล้อก็ต้องใส่
ของไอ้ป๊อป
ฝากเนี่ยฝากเนี่ยอาจารย์
ไม่เกี่ยวก็ได้
บ่
สาธุ
ผมฝากช่องผมไหม
เอาฝาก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 เอาไปน้องสามพันหาร้อยท่าน
ขออนุญาตฝากช่องพี่น้องครับ
ใช่
ช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ ช่องใหม่พี่น้องจะได้ก็ฝากติดตามเด้อฝากติดตามเนี่ย
ยางเมื่อก็ได้เฮ้า
ตกลง
ช่วงนี้
พวกหนึ่งก็ดีใจ
ช่องยังก่อน
มาป๋าจะมาว่ามาป๋าหมาน
บาสบาส ลำเพลิน Official
ยูทูบติ
เนี่ย
แม่น
เนี่ยว่าคือว่าช่องใหม่
หมู่บ้านก็ได้หาพัน
เฮ้
เออที่หา
โอ้ อาจารย์กัน
อาจารย์มีคนโอนมาอะไรมาให้
ครับจองบัตร
ช่อง
พ่อห้าไปบ่ได้มือขึ้นนี่
ช่องบาสลำเพลิน Official ครับตอนนี้คนติดตามบ่ได้หลายพี่น้อง
ครับผมฝนตกแล้วก็เจ็บท้อง
ผู้ใดอยากเบิ่งเพิ่นเดาใส่
เอาเปิด
ก็ได้ซ้ำนั่นละลูก
คีย์บอร์ดก็มาเบิ่งครับ
<laughs>
เราใช้เดาใส่คีย์บอร์ดเราตัว
เออ
ที่อยาก
มาเบิ่งเฮามื้อแลงบอกพี่น้องมาเบิ่งหลายๆมาเบิ่งเฮาคีย์บอร์ดสามตัว
แรก กูให้หน่อย
แม่นครับมื้อแลงนี่
มื้อแลง ดนตรีแน่นครับมื้อแลง
เกิด
มันดูตาม
เกิดอีหยังขึ้นครับพี่น้องครับ
มาไล่เมฆ
ดนตรีคีย์บอร์ดมีจักคน
เมฆ
สาม
เมฆ
สามคนเล่นครับพี่น้อง
เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวสี่หน่วยสองมา
เดี๋ยว เมฆด่า
หน่วยสองเพิ่มอีก
เอาเป็นสี่สี่คนมื้อแลงนี่ถ้าเบิ่งเด้อเ
ลำแบน สี่คนเลย
ไม่อ่อนโยนกับลูกเลยอ่ะ
ฮาสิเฮ็ดเฮาสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
อ่อนโยน
มันสิมันสิอยู่กันแบบใดอะนะเนาะถ้าไปเบิ่งมื้อแลงนี่เฮาสิตั้งกอง
บอกด้วยว่าวันครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ
เป้าหมายคือเวทีมันแคบ
แบบใด <laughs> เวทีมันแคบเฮาสิอยู่จั่งใด
ถ้าดนตรีเนี่ย
ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อจั่งใดก็ฝากติดตามด้วยครับ บาสลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ
น้องปั๊บจ๋า ปั๊บ ใกล้ไป หมดแขน
<laughs> ของอาจารย์จักมื้อจั่งผ่านจั่งใด
ประมาณเกือบเดือน
ยูทูบคนใหม่ครับ
เดือนเล่นบ่
อ่า
บ่เป็นหยังครับ ผมก็สิส่ำอาจารย์นั่นล่ะ <laughs> อ๊าดโถ พี่น้องฟังพู้นบ่ธรรมดาเดะเนาะ
ฝากติดตามช่องอาจารย์โอนำในเด้อพี่น้อง
นี่น้องพี่น้อง น้องฝากฝากผมต่อไปตอนนี้มื้อนี้ผมฝากน้องต่อไปผมให้น้องฝากผม
ก็ตอนนี้
<laughs> ช่องอาจารย์บาสครับ
รับรองว่า
ช่องอาจารย์บัตรบอก
แม่นครับ
บาส
เออฝากฝากช่องอาจารย์บัตรนำในเด้อ
ไอ้หลาเนี่ยลาไปทางไหนเลยล่ะ
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมนำมาท่าน ทำสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมกับทีมงานแมวประมูล มาหาแตะเศร้าหรอก
คนมาหลาย
เห็น
คนมาหลายใส่น้ำ
คล้ายๆที่คล้ายๆสามพันคน
ครับสวัสดีครับขอบคุณเด้อครับขอบคุณเด้อมันนี่เพื่อนนี่
ไปบัตรยัง
จวดครับ <laughs> ตอนนี้ในกลุ่มมีเท่าไหร่หลายจันโอฮะแม่นแปดหมื่นแล้วบ่
ผมไม่รู้เลยหมื่นสอง
แจกวัวแจกวัว
พันหมื่นสองเขียนรถมาให้มวยตัวนึงเลย
เออ
อ๋อวัวแม่ใคร
เนี่ยแม่ใครเป็นไหนบุ้งผมไม่เคยเห็น
ขาเบิ่งเอาขาเบิ่งเอา
ถ่ายเบื้องเอา
มันคลอดลูกเป็นไดโนเสาร์แม่นบ่
ครับครับ ครับ
เอาลูกเป็นเสา
เอากันช่องหยังกันอันนี้ช่องหยังกัน ฮะ
ช่องช่องบาสลำเพลิน Official ครับช่องใหม่แม่นครับช่องเปิดใหม่
เปิดไม้บ่ คนติดตามเท่าใดแล้วมั้ยถึงพันยัง
อุ้ยยังครับบ่ทันได้บ่ได้ไปฝากช่องผมบ่ทันได้ไปฝากช่องนำผู้ใดอยู่
นี่ฝากน้ำอาจารย์โอนี่ ฝากเลยครับฝากนี่ฝากน้ำอาจารย์โอนี่ฝากติดตามอาจารย์บาทนี่วะนั่น
แม่นครับฝากติดตามด้วยครับพี่น้องฝาก
เออฝากกันเองนั่นแหละอาจารย์โอกับอาจารย์โอกับ
ฝาก ฝากซื่อๆได้ห้ามฟังบ่ต้องฟังให้ฝากซื่อๆไปกดติดตามกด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  มันมีคนกดสองเที่ยแม่อาจารย์ ผมกดให้แล้วสองเที่ยว่าซั่นว่า
กดสองเสียมันก็ออกตัวเนาะ
<laughs> ผมเงิดหลาย จั่งใดมากดให้กันสองเที่ยมันฮักกันแรงเนาะซั้นดอกว่า
ไปเบิ่งในขั้ว ในเงี้ย เอ้า
เอ้า
ลาอีหลาน้อยไปใช่ไหมมันบอกว่า
จั่งว่า
พอเห็น ต้องเข้าไปในบ้านดิ
บ่แม่นเข้าไปในเรือนแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวขันน้องออกมาเดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง
เออ
ไปคุยกับน้องหลาครับไป
ครับพี่น้องครับขออนุญาตลงคลิปนะครับเด้อพบกันคลิปใหม่ ครับวันนี้ก็ฝากช่องยังบ่ได้ฝากช่องครับ ครับเอ่อช่องหลักใหญ่ๆหลายช่องครับ ผมก็ สิได้ฝากพี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจกันครับ เฮ็ดไปเรื่อยครับพี่น้องครับ จักมันสิยังครับ บ่ทันได้เป็นช่องใหญ่พี่น้องงานนี่ถึง คนติดตามยังไม่เยอะ เพราะผมยังบ่ได้โปรโมตเจ้าของเนาะทันได้ไปฝากช่องผู้นั้นผู้นี้อยู่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปเด้อพี่น้องแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ คลิปนี้สำบายดีครับพี่น้อง